สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นบูธของทาง DAIKIN นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู product ของ DAIKIN กันเลยนะครับ โดยตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ Indoor Air Quality Solution นะครับผมด้านบนนี้ครับ วิธีการควบคุมคุณภาพอากาศง่ายๆนะครับผม โดยตัวแรกนะครับคือ Steamer Duct Chamber นะครับ Steamer Duct Chamber เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ช่วยกรอง PM 2.5 และกรองกลิ่นรวมถึงเทคโนโลยี Steamer ของ DAIKIN เนี่ยครับจะสามารถฆ่าไวรัสโควิด -19 ได้มากถึง 99%นะครับ โดยที่เราได้รับผลการรับรองจากทั้งในญี่ปุ่นเอง และก็รวมถึงมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผม ต่อไปนะครับคือตัว HRV นะครับเครื่องแลกเปลี่ยนอากาศของทาง DAIKIN นะครับที่จะคอยแลกเปลี่ยนอากาศภายในกับภายนอก ภายในอาคารนะครับทำให้อากาศภายในอาคารของเราดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสุดท้ายจะเป็นเครื่องปรับอากาศ DAIKIN Cassette Type นะครับตัวนี้นะครับเราจะใส่เทคโนโลยี steamer ซึ่งจะเหมือนกับตัวของก่อนหน้านี้ตัว Duct Chamber ตัวแรกเข้าไปด้วยนะครับผมคือจะช่วยเพิ่มการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงค่า PM 2.5 ต่างๆนะครับผมและในส่วนของด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ control ของเรานะครับผมจริงๆแล้วหน้าจอนี้ก็คือแค่เหมือนเป็นหน้าจอแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเราแอปพลิเคชันเราชื่อว่า Really Office นะครับผมอุปกรณ์ control เราชื่อว่า Really อันนี้เป็นตัวกล่อง demo ครับ เราสามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชันได้ ผ่าน 4G ได้ ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ โดยที่เราอยู่นอกบ้านหรือเราอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าเครื่องปรับอากาศคุณทำงานอยู่ไหมทำงานอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ set back อะไร ตั้งค่า setting ยังไงนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผมกดไปตรงนี้ เมื่อกดไปพอสีเขียวปุ๊บ เครื่องปรับอากาศจะทำงาน เราก็ไปดูที่รีโมทเนี่ยครับผม ก็มีไฟการแสดงการทำงานอยู่ สามารถทำงานออนไลน์ได้นะครับผม รวมถึงเซนเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ที่บอกถึงคุณภาพอากาศต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเชิญดูด้านในต่อนะครับ อันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของทาง DAIKIN นะครับผม โดยที่เราให้ชื่อว่า D-Device นะครับ D-Device จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ควบคุมเกี่ยวกับระบบต่างๆ ภายในอาคารที่ไม่ใช่แค่เครื่องปรับอากาศ เราสามารถเอากล้อง CCTV ระบบ Lighting รวมถึงค่าพลังงานดึงจากพวก Smart Meter กิโลวัตต์มิเตอร์ได้นะครับผม โดยที่ความพิเศษของตัวนี้เราจะมี AI เทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีคืออะไร คือเหมือนเราจะมีวิศวกรอีกคนหนึ่งมาช่วยเราคิดแทน โดยที่ปกติแล้วการควบคุมผ่านระบบ Home Automation หรือระบบต่างๆนะครับ เราจะคิดด้วยตัวเราเอง และเราก็สั่งให้มันทำงานตามที่เราคิด แม้ว่าจะเป็นการตั้ง calendar หรือ schedule ต่างๆนะครับผม คือเราคิดและเราวางแผนให้อุปกรณ์ทำงานตามที่เราคิด แต่สิ่งที่มากกว่าของ D-Device คือเรามี AI เทคโนโลยี AI เทคโนโลยีเราจะไม่ต้องคิด มันจะคิดให้เรา แต่ก็ยังอยู่ใน base พื้นฐานว่า อยากให้มองตัว AI เทคโนโลยีเหมือนเป็นเปรียบเทียบเป็นลูกสุนัขตัวหนึ่งที่เราซื้อมาใหม่ แน่นอนว่าเราต้องค่อยๆสอนมัน เราสอนยังไงครับ เราจะสอนตัวนี้ได้ยังไงคือ ระบบนี้ครับมันจะมีการวางเซ็นเซอร์ต่างๆ ไว้ที่ภายในอาคาร ซึ่งเซ็นเซอร์พวกนั้นมันจะรับข้อมูลจากการเซ็นเซอร์และ feedback ผ่าน Line Notification ซึ่งข้อมูลพวกนั้นนะครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นการสอน AI ของเราให้มันจำว่าค่าไหนที่อยู่ที่ end user พอใจครับผม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในอาคารออฟฟิศขนาดใหญ่ ออฟฟิศขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นโรงแรมก็สามารถนำมาใช้งานได้ หรือว่าถ้าบ้านลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผ่านทางหน้าเซลล์ DAIKIN ได้เลยครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ chiller plant นะครับผม
อันนี้จะเป็น เครื่องทำน้ำเย็นรุ่นใหม่นะครับของทาง DAIKIN นะครับเป็นเครื่องที่ใช้น้ำยาตระกูลใหม่ในอุตสาหกรรมนี้จะเรียกกันรู้สึกในชื่อว่า HFO นะครับเป็นน้ำยาที่มี GWP เป็นศูนย์แล้วก็มีตัว ไม่ทำลายชั้นโอโซนด้วยนะครับเป็นน้ำยารุ่นใหม่ที่ออกมาแล้วมันจะรักษาสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับ หลักๆเนี่ยจะมีเทคโนโลยีหลักๆนะครับ4ชิ้นด้วยกันที่นำมาใช้กับ chiller รุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะใช้เป็น magnetic bearing นะครับที่จะไม่ต้องมีน้ำมันในการหล่อลื่นในการทำงานนะครับตัวเพลาของตัวเครื่องมันเนี่ยจะลอยอยู่บนสนามแม่เหล็กนะครับทำให้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับความเสียดทานก็น้อยมากๆเลยนะฮะ ผลอันนี้มันทำให้การระบบของเครื่องเนี่ยมันจะมีแต่น้ำยานะครับที่ไหลอยู่ในเครื่องไม่ต้องมีน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ย maintenance ก็ราคาจะถูกลงแล้วก็ผลของการใช้ระยะยาวซึ่งในถ้าหากว่าเป็น chiller รุ่นปกติทั่วไปอะครับ ถ้าหากว่าใช้ไประยะยาวๆเนี่ยมันจะมีน้ำมันเข้าไปซึมเข้าไปในระบบมันทำให้อัตราการแลกเปลี่ยนความร้อนแล้วก็ความจุความร้อนของ chiller ทั้งเครื่องครับมันต่ำลงนะครับอันถัดมาจะเป็นตัว impeller 2 ตัวนะครับ back to back เลยก็คือมัน run อยู่บนเพลาเดียวกันมันทำให้ตัว chiller เนี่ยมีความเสถียรสูงมากเพราะว่าตัวแรงทั้งสองด้านเนี่ยมันจะทำการหักล้างซึ่งกันและกันเองนะครับมันเลยเกิดความสมดุล ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นมอเตอร์แม่เหล็กถาวรนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็น chiller รุ่นปกติอื่นๆเนี่ยจะเป็นมอเตอร์แม่เหล็กเหนี่ยวนำ มันจะมีความ ละเอียดอ่อนเวลาใช้คู่กับโวลต์ที่ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับเช่นถ้าหากว่าโวลต์มันสูงมากสนามแม่เหล็กก็แรงมากถ้าหากว่าโวลต์มันต่ำมากก็จะสนามแม่เหล็กก็จะต่ำมากอันนี้เราเลือกใช้เป็นแม่เหล็กถาวรเลยมันทำให้ตัวสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นกับไอตัว กับตัวเครื่องเนี่ยครับมันไม่เหวี่ยงเท่าจริงๆมันก็เหวี่ยงมันจะเหวี่ยงแหละแต่ว่าผลของการเหวี่ยงอ่ะมันจะไม่รุนแรงเท่าการใช้มอเตอร์แม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น inlet guide vane หลักๆก็จะเป็นตัวควบคุม ตัวน้ำยานะครับที่จะวิ่งวนใน chiller อีกทีหนึ่งนะฮะทั้งหมดเนี้ยจะควบคุมต่อด้วย variable frequency drive ซึ่งจะเป็นตัวปรับความเร็วรอบของตัวเครื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น chiller รุ่นใหม่ของทาง DAIKIN ตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ที่500กับ800ตันนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ส่วนถัดไปครับจะเป็นระบบที่ใช้คู่กับ chiller ไม่ว่าจะเป็น chiller ของ DAIKIN หรือ chiller ยื่นอะไรก็ตามนะครับอันนี้จะเป็นระบบ Chiller Plant Management System ของทาง DAIKIN ของเราจะเรียกว่า IPM หรือ Intelligent Plant Manager นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำการควบคุมการทำงานของ chiller ของปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นปั๊มของฝั่ง condensing หรือปั๊ม evaporator ก็ตาม รวมถึง cooling tower ด้วยนะครับ ตัวระบบนี้จะใช้ AI ในการคำนวณการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูล แล้วก็ปล่อยให้มัน run ไปมันก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเอาข้อมูลมารวมกันนะครับ แล้วก็ทำการประมวลเพื่อหาจุดในการทำงานของระบบเนี่ยที่ดีที่สุด เช่นหากวันหนึ่งร้อนอาจจะ run chiller แรงหน่อย แล้วก็เปิด cooling tower แรงหน่อย แต่เพื่อให้คนในห้องเนี่ยรู้สึกสบายที่สุดนะครับ แต่วันไหนก็ตามที่มันอาจจะไม่ร้อนเท่าหรือว่ามีฝนตกอะไรเงี้ยครับที่มันเย็นกว่าเงี้ยเราอาจจะทำให้มันอาจจะปรับการทำงานของมันเองอัตโนมัติทำให้แบบมันประหยัดไฟมากขึ้นเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนเท่ามันไม่ต้องเป่ามันไม่ต้องทำการหมุนเวียนความร้อนเยอะขึ้นเท่าเดิมนะครับและที่สำคัญเนี่ยอันนี้ใช้ AI เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหาจุดสมดุลของมันเองอัตโนมัตินะครับเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Machine Learning หรือว่าการเรียนรู้ตัวเองด้วย AI อะครับทำการหาจุดนี้เองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยให้มันทำงานนี้แล้วมันจะทำให้อาคารของเราเนี่ยประหยัดไฟเองได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมกับ chiller DAIKIN ด้วยสามารถเชื่อมกับ chiller ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ
ค่ะนอกจากเครื่องแอร์แล้วนะคะ DAIKIN ก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจก็คือสารทำความเย็นค่ะ ตัวสารทำความเย็นของเรานะคะ ก็มีหลายเกรดหลายรุ่นมากๆนะคะ เพื่อที่จะรองรับความต้องการของตลาดค่ะ ตอนนี้นะคะ DAIKIN ก็มีการพัฒนาน้ำยาขึ้นมาใหม่ๆนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ความรักโลกนะคะ อย่างเช่นตัว R32 ค่ะ R32 นะคะก็จะมีค่า ODP นะคะเป็น0ก็คือเป็นค่าที่ทำลายนะคะชั้นบรรยากาศโอโซนเนี่ยเป็น0ค่ะ แล้วก็มีค่า GWP หรือว่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยต่ำด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ DAIKIN ยังเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีการบรรจุ R32 นะคะ ลงในถังประเภท Returnable Cylinder นะคะ ก็คือสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ ก็จะช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ แล้วก็ลดของเสียที่เกิดจากการใช้ถังด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็น product สุดท้ายของทาง DAIKIN นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างที่ผมไว้ข้างต้นคือเทคโนโลยี steamer นะครับ สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้มากถึง 99.9%นะครับผมไม่ได้ว่าเป็นของอัลฟาเบต้าเดลต้าหรือโอไมครอนนะครับผม เราได้รับการรับรองจากทางญี่ปุ่นและจากมหาลัยมหิดลนะครับผม ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีเทคโนโลยี steamer อยู่ภายในนะครับผม เป็นเครื่องฟอกอากาศตามว่าอันนี้จะเป็นตัวใหญ่สุดของเรานะครับ รองรับพื้นที่ถึง 41 ตารางเมตรนะครับผมต่อ 1 ตัว ซึ่งเรามีทั้งหมด 4 โมเดล อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแตกต่างกันที่ขนาดพื้นที่ แต่ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เราจะมีเทคโนโลยี steamer เข้าไปให้นะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องปรับอากาศด้านบน อันนี้เป็นเครื่องปรับอากาศ room air ทั่วไปรุ่นเซตัสของเรานะครับผม เป็นเครื่องปรับอากาศที่มีเทคโนโลยี steamer ใส่เข้าไปให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะไม่ได้แค่ความเย็น คุณจะได้ความสบายใจในเรื่องของสภาพอากาศในบ้านที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะเรามีเทคโนโลยี steamer เข้าไป มากกว่าเทคโนโลยี steamer คือเราได้ built in ตัว Wi-Fi สามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชันของทาง Daikin ได้เลย แค่ซื้อเครื่องปรับอากาศตัวนี้ไป ส่วนแอปพลิเคชันไม่ต้อง register ไม่ต้องมีการลงทะเบียนอะไรมากมายคือสามารถเป็นแอปที่สามารถโหลดใช้ฟรีได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทางด้านของผลิตภัณฑ์ของทาง Daikin ของเรานะครับผม ขอบคุณครับ